สวัสดีค่ะทุกคน ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของการดูดวง ขอแชร์ให้ทุกคนฟังหน่อยนะคะ ว่าพลังงานที่มันซุกซ่อนอยู่ในตัวเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นความกลัว ความโกรธ ความเศร้า หรือว่าความหวัง ไพ่ไม่ได้กำหนดชีวิตเรานะคะ แต่ไพ่แค่แสดงพลังงานของเราในขณะนั้นออกมา เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลหรือว่าคิดมากเกินไปนะ เพราะไพ่แต่ละใบที่ปรากฏขึ้นมาเนี่ย ไม่ได้มีแค่ด้านดีหรือไม่ดี แต่มันมีทั้งสองด้านปะปนกัน ถ้าเราไม่ชอบไพ่ใบไหน เราแค่เปลี่ยนการกระทำไปทำในทางตรงกันข้าม ถ้าเราทำได้ พลังงานของเราก็จะเปลี่ยน แค่นี้หน้าไพ่ก็เปลี่ยนแล้วนะ
สวัสดีค่ะชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดวงรายเดือนประจำเดือนธันวาคม 2566 นะ โอเคมาดูกันเลยนะคะว่าในเดือนเกิดของพวกคุณปีนี้จะเป็นยังไงบ้าง ใบแรกของพวกคุณได้ Justice The Hierophant 6 ดาบ Judgment Knight of Cups Queen of Pentacles Eight of Pentacles Queen of Wands 9 เหรียญ แล้วก็ Temperance นะคะ ในเดือนนี้ของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ จะเป็นเดือนที่พวกคุณได้รับการปลดปล่อยจากพันธนาการทั้งปวงนะ ถ้าเกิดก่อนหน้านี้ใครที่มีปัญหาหรือว่ามีเรื่องของความขัดแย้งไม่สบายใจใดๆก็ตาม ในเดือนนี้พวกคุณจะได้รับความเป็นธรรม แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะเกิดความราบรื่นมากขึ้น แล้วก็จะมีโชคลาภ มีโอกาสใหม่ๆหยิบยื่นเข้ามาให้เราได้ชื่นใจนะ แล้วก็มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะคะ มาดูกันในเรื่องของหน้าที่การงาน การงานในเดือนนี้น่ะจะเป็นเดือนที่ พวกคุณได้รับความยุติธรรมนะ ถ้าเกิดก่อนหน้านี้ใครที่มีปัญหาในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าเกิดความขัดแย้งใดๆก็ตามแต่ ในเดือนนี้พวกคุณจะสามารถหาทางแก้หาทางออกแล้วก็ผ่านพ้นไปได้ ถ้าเกิดใครที่ยังติดขัดอยู่จริงๆเนี่ย มันจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายเขายื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือ ทำให้เราสามารถเอาชนะแล้วก็ก้าวข้ามกับสิ่งที่มันเป็นปัญหาคาราคาซังอยู่ไปได้นะ แล้วก็สถานการณ์ในเดือนนี้น่ะมันจะเป็นเดือนที่พวกคุณค่อนข้างที่จะมีความสบายอกสบายใจมากขึ้น จะได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมีปัญหาใดเกิดขึ้น พวกคุณจะสามารถจัดการแล้วก็เอาชนะมันไปได้อย่างแน่นอนนะ ด้วยความรู้ด้วยความสามารถ แล้วก็ด้วยสติปัญญาเนี่ยในเดือนนี้สามารถที่จะจัดการงานยากๆผ่านพ้นไปได้นะคะ ดูว่าผลลัพธ์จากสิ่งต่างๆที่เราทำเนี่ยมันจะเป็นไปในทิศทางที่มันดีมากๆนะ ใครเห็นเขาก็ค่อนข้างที่จะเมตตาเอ็นดูเรานะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครที่มีศัตรูในที่ทำงานหรือว่าเจ้ากรรมนายเวรน่ะ ในเดือนนี้เขาจะแพ้ภัยตัวเองนะคะ พวกคุณจะได้รับชัยชนะแล้วก็จะได้อยู่อย่างปกติสุขนะ หรือว่าในเดือนนี้เขาอาจจะโอนอ่อนผ่อนปรนให้กับพวกคุณก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดใครที่คิดในเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ในเดือนนี้สามารถทำได้นะคะ มันจะมีโอกาสใหม่ๆหยิบยื่นเข้ามาให้เราได้คิดได้ตัดสินใจนะ ถ้าใครที่อยากโยกย้ายเปลี่ยนแปลงสามารถทำได้นะคะ ดูว่ามีโอกาสสูงมากๆนะที่พวกคุณจะได้เซ็นสัญญา ได้มีการ เกิดข้อผูกมัดในเรื่องของสัญญาเกิดขึ้นนะ มาดูกันเพิ่มเติมหน่อยนะคะว่าในเดือนนี้การงานของพวกคุณมีอะไรที่ควรจะรู้เพิ่มเติมอีกบ้าง เดือนนี้จะค่อนข้างเก่งนะคะ สติ ไหวพริบปัญญาเป็นเลิศนะ แล้วก็มันจะมีความสบายอกสบายใจมากขึ้นนะ แต่ว่าถ้าเกิด ทำอะไรตัดสินใจอะไรแล้วขอให้เด็ดขาดนะคะ พูดแล้วอย่าคืนคำนะ แล้วก็พยายามใช้ พระคุณให้มากกว่าพระเดชนะคะสำหรับคนที่ มีลูกน้องที่สามารถสั่งการสั่งงานได้ ให้ใช้คุณธรรมกับเขาให้มากๆนะ แล้วก็ในเดือนนี้เด่นชัดมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของโอกาสที่มันจะเข้ามา ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าใครก็ตามเขาจะค่อนข้างให้ความเอ็นดูให้ความเมตตากับเรามากนะ ในบางคนน่ะจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในเดือนนี้ด้วยนะคะ อย่างที่บอกไปถ้าเกิดใครที่อยากจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงานเนี่ย มันจะเป็นการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่มันดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็ดูว่าในเรื่องของผลประโยชน์หรือว่าเงินเดือนเนี่ยก็จะมีการปรับเปลี่ยน ที่มันได้มากเพิ่มขึ้นกว่าเดิมนะ มองว่าเป็นตัวเลขที่เราค่อนข้างพึงพอใจนะคะ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามแต่ไม่ว่าพวกคุณจะอยู่ที่เดิมหรือว่าจะมีการโยกย้ายในเรื่องของการทำงาน มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ มันจะมีการปรับขยับ ไปสู่จุดที่มันมั่นคงมากขึ้น ที่เรามีความสบายใจมากขึ้นนะ โอเค มาดูกันต่อในเรื่องของการเงิน การเงินในเดือนนี้น่ะค่อนข้างดีนะคะ ค่อนข้างเป็นไปในทิศทางที่ดี มองว่าไม่แย่นะคะ ในเรื่องของการเงิน ถ้าเกิดก่อนหน้านี้ ใครที่เคยลงทุนลงแรงทำอะไรไว้ ในเดือนนี้จะได้รับผลตอบแทนกลับมานะ หรือว่าถ้าเกิดใครที่ ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ในเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้ลุ้นนะคะ แต่ก็เอาพอประมาณนะคะ อย่าทุ่มเทมากจนเกินไปนะ บางที1เหรียญขึ้นเนี่ย มันอาจจะไม่ได้หมายถึงในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอย่างเดียว แต่ว่ามันอาจจะหมายถึงโอกาสดีๆ หรือว่าสิ่งดีๆที่จะเข้ามาตอบแทนให้เราได้ชื่นใจนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่ติดขัดปัญหาในเรื่องของการเงินจริงๆเนี่ย พวกคุณจะมีคนคอยให้ความช่วยเหลือนะคะ สามารถที่จะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือ คนที่เราไว้ใจได้นะคะ เขาจะสามารถช่วยเราได้นะ มองว่าในเรื่องของการเงินเนี่ย มันจะมีสัญญาณที่ดีเข้ามานะคะ ถ้าใครที่กำลังหมุนเงินอยู่ก็จะหมุนเงินไปได้อย่างตลอดรอดฝั่งนะ ไม่ต้องกังวลนะคะ โอเค มาดูกันต่อในเรื่องของความรัก ความรักสำหรับคนมีคู่เนี่ย ในเดือนนี้จะค่อนข้างราบรื่นนะคะ ถ้าเกิดก่อนหน้านี้ใครที่มีเรื่องเดือดร้อนหรือว่า มีเรื่องทุกข์ใจไม่ค่อยสบายใจ หรือว่ามีเรื่องไม่ค่อยเข้าใจกันเนี่ย ในเดือนนี้จะสามารถปรับความเข้าใจกันได้ หรือว่าถ้าคู่ไหนที่ จบหรือว่าเลิกลาหย่าร้างกันไปเนี่ย ในเดือนนี้พวกคุณจะได้พบคนใหม่ที่เขาเข้ามาเติมเต็มเราได้นะคะ อาจจะเจอคนถูกใจ หรือว่าอาจจะเจอคนที่เราคุยด้วยแล้วสบายใจมากขึ้นนะ ดูว่าในเรื่องของความรักเนี่ย มันจะมีสัญญาณที่ดีเข้ามานะคะ ส่วนความรักสำหรับคนโสด คนโสดในเดือนนี้จะค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ จะเป็นที่นิยมชมชอบต่อผู้ที่พบเห็นนะ ถ้าเกิดมีใครที่เข้ามาในเดือนนี้ให้ดูดีๆนะคะ บางทีเขาอาจจะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเหมือนกันนะคะ ค่อนข้างที่จะอัธยาศัยดีนะ อาจจะทำให้พวกคุณหลงคารมได้ง่าย ๆนะคะ ยังไงก็ดูให้ดีนะคะ ดูจนกว่าจะแน่ใจนะ อย่าเพิ่งด่วนสรุปตกลงปลงใจกับใครเด็ดขาดนะ บางทีมันอาจจะมีเจ้ากรรมนายเวรปะปนเข้ามาด้วย ให้คัดเลือกให้ดีนะคะ แต่ไม่ว่าใด ๆ ก็ตามแต่ถ้าเกิดมีเข้ามา พวกคุณจะสามารถรู้ได้เท่าทันนะคะ จะสามารถมองออกนะ ดูว่าพวกคุณจะไม่หลงไปกับคารมของคนที่ไม่มีศีลธรรมแน่นอนนะ โอเค มาดูกันต่อในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพในเดือนนี้ให้ระมัดระวังความคิดเครียดวิตกกังวลนะคะ แล้วก็อย่าคิดมากจนเกินไป พยายาม balance ในเรื่องของการทำงานแล้วก็การพักผ่อนให้ดี แล้วก็อย่ารับพลังงานลบเข้ามาเด็ดขาดนะ ถ้าเกิดใครรับเข้ามาพยายามกำจัดมันออกไปให้เร็วที่สุดนะคะ เพราะถ้าเกิดเรา balance ในเรื่องนี้ได้ไม่ดีพอเนี่ย มันจะส่งผลกระทบในเรื่องของการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตได้นะ แล้วก็สำหรับภาพรวมในเดือนนี้น่ะจะเป็นเดือนที่ดีมากๆสำหรับพวกคุณนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำอยู่เนี่ยจะมีความราบรื่นจะเกิดความสบายอกสบายใจมากขึ้น ผู้หลักผู้ใหญ่ค่อนข้างที่จะให้ความเมตตาเอ็นดู แล้วก็สนับสนุนส่งเสริมให้ความช่วยเหลือนะคะ ถ้าเกิดก่อนหน้านี้ใครที่เคยมีคดีความหรือว่ามีปัญหาความขัดแย้งขึ้น ไม่ต้องกังวลนะคะ ในเดือนนี้มองว่าพวกคุณมีโอกาสสูงมากๆ ที่จะได้รับความยุติธรรม แล้วก็ได้รับความเป็นธรรมเกิดขึ้น แล้วก็สำหรับใครที่แข่งขันงานใดโปรเจกต์ใดอยู่ก็ตามแต่ มีโอกาสที่พวกคุณจะชนะได้ด้วยเช่นกันนะ ขอให้ใส่ความตั้งใจใส่ความทุ่มเทมุ่งมั่นลงไปให้เต็มที่นะคะ แล้วก็พยายามทำออกมาให้ดีนะ มองว่าชัยชนะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมนะคะ เพราะว่าในเดือนนี้เนี่ยมันจะมีโอกาสใหม่ๆ มีสิ่งดีๆ เข้ามาทำให้เราได้ชื่นใจอยู่นะคะ และที่สำคัญเลยก็คือ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ในทุกๆ ครั้งที่เราตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงนะ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ริฉัตรอ่านไพ่เพราะต้องการท้าทายพลังงานเดิมๆที่มันเกาะกุมใจของเราอยู่ โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่มันยาก หรือยังหาทางออกไม่เจอ ด้วยการเปิดช่อง RICHATOMORNINGLORY ขึ้นมา เพื่อท้าทายพลังงานแย่ๆ โดยการนำเสนอความคิดว่าไพ่เป็นตัวเช็คพลังงานที่ดีที่สุดของเรา และปัญหาทุกอย่างมีทางออกเสมอ ถ้าสนใจสมัคร member ของช่องสักเดือนไหมคะ ลิงก์สมัครอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนะ